ซาวลา ยูนิคอนแห่งเอเชีย ซาวลาหรือวัวหวูกวาง เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่กี่ชนิดที่ถูกค้นพบในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ในเขตจังหวัดเถื่อเทียนเว ห่าติง ทางภาคกลางเวียดนาม โดยถูกค้นพบในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในการค้นพบทางสัตววิทยาที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ และจนถึงขณะนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยสังเกตการณ์ซาวลาในป่าธรรมชาติ และการค้นหาตัวสัตว์ที่ลึกลับสายพันธุ์นี้ยังคงเป็นเรื่องยาก ทำให้ไม่สามารถประเมินจำนวนประชากรที่ชัดเจนได้ แต่คาดว่าอาจจะอยู่ที่ประมาณหลักสิบถึงไม่กี่ร้อยตัว ลักษณะ ซาวลานั้นจัดอยู่ในวงเดียวกับวัว และเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่อยู่ในสกุล Pseudoryx นั่นแปลว่าไม่มีสัตว์อื่นใดในโลกที่ใกล้เคียงหรือเหมือนกับมันเลย โดยรูปร่างของมันนั้นจะคล้ายแพะผสมกับเลียงผา มีขนตามลำตัวสั้น สีน้ำตาลเข้ม ลักษณะเด่นก็คือมีลายสีขาวบริเวณใบหน้า เขาโค้งยาวและแหลมคม โดยความยาวเขานั้นอาจจะมากกว่า ห้าสิบเซนติเมตรได้ ซึ่งยาวกว่าเขาเลียงผา โดยฉายายูนิคอนแห่งเอเชียก็มาจากเขาที่ยาวของมันนั่นเอง โดยซาวลาจะมีต่อมใต้ตาขนาดใหญ่ใช้หลั่งสารเคมีที่สื่อสารกับตัวเมีย มีความยาวหาง สามสิบ เซนติเมตร ความสูงจากพื้นดินถึงหัวไหล่ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม จัดเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่พบได้เฉพาะป่าทึบชายแดนลาวกับเวียดนามเท่านั้น เช่น เทือกเขาอันนาม อุทยานแห่งชาติหูกวาง เป็นสัตว์ที่หายากมาก และมีข้อมูลทางวิชาการน้อยมากด้วย พบปรากฏตัวเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นในรอบนับสิบปี มีพฤติกรรมออกหากินตามลำพังในช่วงเช้าตรู่ถึงตอนบ่าย แต่บางครั้งอาจพบเห็นหากินในเวลากลางคืน มักอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้น มีฤดูผสมพันธุ์ในช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายน ตั้งท้องนานประมาณ แปด เดือน ออกลูกครั้งละ หนึ่งตัว การค้นพบในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จอห์น แม็กกินนอน นักวิทยาศาสตร์และนักธรรมชาติวิทยา ผู้ทำงานให้กับกองทุนสัตว์ป่าโลก หรือ WWF และสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ และทรัพยากรธรรมชาติ หรือ ไอ ยู ซี เอ็น แห่งสหประชาชาติ ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเวียดนาม ในการขยายระบบการสงวนผืนป่า และจัดตั้งเขตอนุรักษ์ โดยในระหว่างการปฏิบัติงาน แม็กกินนอนได้เข้าไปสำรวจป่าวูกวาง บริเวณชายแดนเวียดนามและลาว วันหนึ่งขณะที่คณะสำรวจแวะพักที่หมู่บ้านชาวพื้นเมือง แม็กกินนอนได้พบเห็นเขาของสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายสัตว์จำพวกเลียงผาหรือแอนทิโลปทว่าเขานี้ยาวกว่ามาก หลังกลับออกมาจากป่า แม็กกินนอนได้นำตัวอย่างที่ได้มาพิจารณา จนแน่ใจว่าสัตว์ที่พบนั้นต้องเป็นสัตว์ชนิดใหม่อย่างแน่นอน จึงได้นำคณะกลับไปยังป่าวูกวางอีกครั้ง และได้รวบรวมเขาของสัตว์ดังกล่าวได้เพิ่มอีก ยี่สิบ คู่ อีกทั้งยังได้แผ่นหนังเพิ่มมาอีก สาม ผืน แม็กกินนอนได้นำหนังผืนหนึ่งมาซับ จากนั้นได้ส่งหนังและเขาที่รวบรวมมาส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทำการศึกษาและตรวจสอบ ซึ่งจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ได้ข้อสรุปว่าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ชนิดใหม่ที่ไม่เคยมีใครพบมาก่อน ทั้งยังเป็นสัตว์ที่ต่างจากสัตว์อื่นๆ ที่เคยรู้จักจนต้องตั้งสกุลใหม่ จนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จึงได้ข้อมูลมากพอ และได้นำเสนอรายงานนำไปสู่การยอมรับอนุกรมวิธานในทางวิชาการ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ซาวลาเป็นสัตว์ป่าที่มีรายชื่ออยู่ในสมุดปกแดงของโลก ในฐานะสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์เต็มที่ โดยยังไม่มีข้อมูลว่าปัจจุบันมีจำนวนประชากรของพวกมันในเวียดนามเป็นจำนวนเท่าไหร่ ทั้งนี้แม้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทางการเวียดนาม ได้มีความพยายามเพาะพันธุ์กวางซาวลา แต่ก็ไม่สำเร็จ สัตว์พวกนี้ไม่ยอมปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ ไม่ยอมกินอาหาร ตกใจง่าย และผสมพันธุ์ตามสภาพในธรรมชาติเท่านั้น จนกระทั่งต้องส่งตัวอื่นๆ กลับเข้าสู่ป่าให้ดำรงชีวิตตามวิถีทางในธรรมชาติต่อไป สภาพเช่นนี้ทำให้น่าเป็นห่วงว่าพวกมันอาจจะต้องสูญพันธุ์ไปในไม่ช้า